นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเขาจะมาหยุดนะคะสำหรับขบวน Butterfly Troupe แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่น้องๆถ่ายภาพได้อย่างจุใจเลยค่ะ โอเค มากันแล้วเรียบร้อย ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่คะเดี๋ยวหนูขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆผีเสื้อได้โชว์ตัวตรงนี้นิดนึงนะคะคุณแม่ค่ะนิดนึงค่ะ โอเคมาเลยค่ะ มากันแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเตรียมแบบ memory โทรศัพท์มือถือเก็บภาพแบบรัวๆค่ะ นะคะ ท่านใดที่บอกว่าอยากจะเก็บเป็นภาพถ่ายนะคะ เป็นวิดีโอสามารถเก็บภาพได้แบบเต็มที่เลยค่ะ อย่างที่เราบอกกันไปว่าพี่ๆนะคะ เหล่าผีเสื้อแสนสวยของเราเนี่ยไม่ได้มาแค่โชว์ตัวอย่างเดียว แต่ว่าพี่ๆของเราเขามีการแสดงนะคะ สุดพิเศษมาด้วยค่ะนะคะ และทุกท่านพร้อมหรือยังคะ เย้เย้เย้ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งให้กับเหล่าผีเสื้อแสนสวยของ เข้าในส่วนด้านหน้าระหว่างรอแสดงแบบว่าเชิญได้สำหรับ ลูกค้าที่อยู่ในรอบนี้ก่อนได้เลยนะคะน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะได้มาศึกษาเพิ่มเติมกันด้วยค่ะถัดมาเลยก็จะเป็นนะคะ วัวแมลงปอน้ำนะคะวัวแดงดาวแล้วก็ยังมีวัวหลังแข็งวัวนักกล้ามชื่อนักกล้ามเพราะอะไรดูแข็งแรงมากนะคะชมตรงจุดเหลืองดำแล้วก็แดงแม่โขงนะคะลูกหมีดาวลูกขาโตแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวแดงนะคะของปีกที่บริเวณด้านบนจะมีความเป็นแบบสีแดงๆน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็จะมีความเป็นแบบเอ่อหัวทับทิมก็เลยกลายเป็นชื่อหลักของเขาแล้วนะคะหัวทับทิมนะคะน่ารักมากถัดมาเดี๋ยวเราพาไปชมสำหรับน้องผีเสื้อค่ะเข้าหมวดเป็น สตาร์ Butterfly ของเราแล้วนะคะกับผีเสื้อแตงกวาแล้วก็กลางคืนค่ะก็จะมี ผีเสื้อใบไม้ดอกอินเดีย ข้าวหางแดงนะคะผีเสื้อสายยางสตาร์เด็กๆได้มาระบายสีค่ะบริเวณด้านนี้นะคะมีเป็นผ้า นะคะหรือว่าจะเป็นค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงกับแมลงปอน้ำตก แมลงช้างกรามสั้นก็มีแมลงช้างอเมริกา ถ้าเป็นแมลงช้างกรามสั้นจะสังเกตได้เลยว่า ตัวเขาหรือว่าปีกเนี่ยจะมีความแตกต่างนะคะกับแมลงปอโดยชัดเจนแต่ถ้าเป็นแมลงช้าง กิโลนะคะของข้ออยู่ที่จำนวนหนึ่งสิทธิ์นะคะจำกัดหนึ่งสิทธิ์ต่อหมายเลขสมาชิกนะคะตลอดการจัดงานค่ะแล้วก็มีสิทธิ์ลดด้วยไม่รวมเป็นสินค้านะคะ
ดูดูดู
อ๋อมันอยู่ในนี้ก็มีนี่ใช่ไหม ค่ะ
อุ้ยโหลายมาน่ารักมากแต่มันหน้ามันดูแปลกๆ เออ very good very good.